ไปดูครับคุณผู้ชมครับเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับเรื่องดีๆ We Share วันนี้หยิบยกเอาในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมาครับต้องไปชื่นชมนะครับทั้งตำรวจที่สภ.ทุ่งใหญ่แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านที่ไม่ เขาเรียกว่าไม่ เอาเอารีบรีบให้การช่วยเหลือแล้วกันนะรีบให้การช่วยเหลือครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีจำนวนทั้งหมดหกคนครอบครัวนี้ยากไร้แต่การให้การช่วยเหลือเนี่ยทำให้จิตใจพองโตกันเลยทีเดียวครับ นี่คือการให้ความช่วยเหลือแรกกันก่อนเลยนะครับร้อยตำรวจเอกวิทยาบุตรพรหมครับรองสารวัตรจราจรสภ.ทุ่งใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าไปสอบถามครอบครัวนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกชีวิตพ่อแม่ลูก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 ทั้งหมดสี่คนนะครับพบว่ามาอาศัยอยู่ที่ศาลาริมน้ำในเทศบาลตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่ แล้วก็รู้มาว่าพ่อแม่และลูกคนโตตกงานครับ ทั้งหมดจึงเดินทางจากสุราษฎร์ธานีจะกลับบ้านที่จังหวัดสงขลา ซึ่งที่สงขลานี่เป็นบ้านเกิดนะครับกะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านที่สงขลาไปตั้งหลักไปหางานทำใหม่ แล้วเขาใช้วิธีการพอมาพักตรงนี้แล้วขอโบกรถที่ผ่านไปผ่านมาครับเพราะเนื่องจากว่าครอบครัวนี้ไม่เหลือเงินเลยแม้แต่บาทเดียวครับ ก่อนที่จะรอเพื่อที่จะเรียกรถที่อำเภอทุ่งใหญ่เนี่ยซึ่งกว่าที่จะไปจากจุดนี้ระยะทางก็ประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรรออยู่ตรงนี้และดูทุกคนครับสภาพอิดโรยนะครับหิวข้าวหิวน้ำผู้กองวิทยาเขาเลยควักเงินส่วนตัว หนึ่งพัน บาทมอบให้กับครอบครัวนี้ไปก่อนครับไปประทังชีวิตกันก่อนเอาไปซื้อข้าวเย็นประทังความหิวกันนะครับแต่เรื่องราวของครอบครัวนี้หกชีวิตยังไม่จบอยู่เพียงเท่านี้ครับได้รับความช่วยเหลือจากหนึ่งจากตำรวจแล้วนะครับผู้กองวิทยาแล้วก็สารวัตรจราจรเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าช่วงค่ำครับนายสุธัญญาชูมณีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลปริกพอทราบข่าวเรื่องนี้ก็เห็นอกเห็นใจครอบครัวนี้เช่นเดียวกันเดินทางมาพบกับครอบครัวนี้แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเดินทางจากที่นครศรีไปสงขลาแล้วไม่ต้องไปแล้ว อยู่ที่นี่แหละมาอยู่แล้วก็ทำงานที่โรงผสมปุ๋ยชีวภาพของผู้ใหญ่บ้านน่ะเพราะตอนนี้กำลังขาดคนพอดิบพอดีส่วนเรื่องเรียนของเด็กๆอันนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านจัดการให้โอ้โหเนี่ยนะครับเหมือนฟ้าประทานรอบสองเลยนะครับจากนั้นครอบครัวก็เลยพากันขนของขึ้นท้ายกระบะด้วยรอยยิ้มสีหน้าแจ่มใสต่างจากตอนแรกที่ทรุดโทรมพอสมควรทั้งสภาพร่างกายและจิตใจเนี่ยนะครับ หัวหน้าครอบครัวบอกว่าแม่มันเหมือนฝันเลยทั้งทั้งที่ผมเนี่ยยังไม่ได้หลับตานอนเลยนะ
ค่ะ
โชคดีเหลือเกินของครอบครัวเราผมสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานอย่างดีครับนี่ฮะเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะฮะช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับคนในครอบครัวนะครับก็สามารถที่จะบอกเล่ากันได้ครับเรื่องราวดีๆแบบนี้เอามานำเสนอกันทุกวันนะครับส่งมาบอกกันที่ Facebook Fanpage MONO NEWS นะครับหรือว่า ไลน์ ของเราขึ้น คิว อาร์ Code อยู่หน้าจอแล้วนะครับ